คำว่าของคุณในภาษาสวีเดนมี3คำ นั่นก็คือ din ditt และ dina ทั้ง3คำต่างก็แปลว่าของคุณ แตกต่างที่วิธีการใช้ เราจะใช้คำว่า din เมื่อเราเป็นเจ้าของสิ่งที่เป็นนาม en และเป็นเอกพจน์ เราใช้คำว่า ditt เมื่อเราเป็นเจ้าของสิ่งที่เป็นนาม ett และเป็นเอกพจน์ และเราจะใช้คำว่า dina เมื่อสิ่งที่เราเป็นเจ้าของ เป็นคำนามที่เป็นพหูพจน์ ก็คือมีสองหน่วยขึ้นไป จะเป็นนาม en หรือ ett ก็ได้ เช่น ลูกชายของคุณ ถ้าเรามีลูกชายหนึ่งคน din son din son ลูกชายของคุณ Dina söner dina söner ลูกชายของคุณ แต่ประโยคนี้คุณมีลูกชายมากกว่าหนึ่งคนนะคะ เพราะว่าคำว่าของคุณ เปลี่ยนจาก din มาเป็น dina และคำว่า son ก็ผันมาเป็น söner คำว่า son แปลว่าลูกชาย söner ก็แปลว่าลูกชาย เขามีการผันนั่นเองนะคะคำหลายๆชนิดในสวีเดนก็มีการผันนั่นเองค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องจำให้ได้นะคะ มาดูตัวอย่างคำว่า ditt บ้างนะคะ ditt ใช้คู่กับนาม ett เช่น ditt barn ditt barn ลูกของคุณ ลูกหนึ่งคนนะคะ ประโยคนี้ ถ้าคุณมีลูกหลายคน dina barn dina barn ถ้าเห็นประโยค dina barn ก็แสดงว่าคุณมีลูกมากกว่าหนึ่งคนนะคะ